สวัสดีวันอาทิตย์ ล้างถ้วยล้างถ้วยพี่น้องล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างจานล้างถ้วยล้างจาน กางเกง <laughs> กินข้าวมื้อเช้านี่ทอดไข่ ทอดไข่กินข้าวเนาะ แดดดีพี่น้องมื้อเช้านี่ฝนตกกันยังวะมื้อเช้าฝนตก แต่แซ่ไว้มันสิขี้คร้าน <laughs> ล้างถ้วยล้างจาน อ้วนแห้งบ่พี่น้อง <laughs> เฒ่าละอ้วนแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าแล้วก็อ้วนแรงอ้วนแรง สวัสดีจ้า <laughs> บ่ทันได้ออกข้างนอกพี่น้องมื้อนี้ วันนี้ยังไม่ออกข้างนอก ก็เลยไล่อยู่ในบ้านก่อนมื้อนี้ ถ้าออกข้างนอกก็สิไล่ข้างนอกแหละพี่น้องมื้อนี้บ่ทันได้ออกข้างนอก ล้างถ้วยล้างหม้อล้างไหก่อน ล้างถ้วยล้างหม้อล้างไหก่อน กินแล้วบ่ล้างกองไว้มันก็บ่แล้วจักเทื่อ ต้องลุกขึ้นมาล้างพี่น้องรีเซ็ตเจ้าของใหม่ Today ว่าซั่นโจ๊กสวัสดีค่ะ ฮัลโหลโจ๊กโจ๊ก <laughs> ล้างกระทะล้างหม้อล้างไห ล้างกระทะล้างหม้อล้างไห ล้างกระทะ ขอบคุณทั้งยี่สิบล้านดวงใจเด้อกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเข้ามาแล้วก็ โซ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ไม่เกี่ยวค่ะ มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ไปเปลี่ยนเสื้อค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้ออกข้างนอกเลยใครมั่งเนี่ย บุญ บญยภาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหลอยู่ในบ้านพี่น้องไม่ได้ออกข้างนอกบ่ทันได้ออกข้างนอกพ่อใหญ่เพิ่นไปดื่มกาแฟเพิ่นบ่ทันได้มาถ้าเพิ่นมาเพิ่นก็สิพาออกข้างนอกอยู่ ก็เลยไลฟ์ในบ้านขอบคุณนะคะ คุณบุญญาภา อ่านถูกบ่น้อ ขอบคุณค่ะ ข่อยอ่านถูกบ่ภาษาอังกฤษข่อยก็บ่แข็งแรงเด้พี่น้อง ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ เอานั่งคุยกันพี่น้อง เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์หัน โอเค ถูกจ้าวสันขอบคุณค่ะ คุณบุญญาภา <laughs> ผมสีเจียงเดิงอยู่ เก่งจังเลยว่าสัน <laughs> ก็อ่านไปยังสั่นละจ้ะอ่านนั่นพ่องูงูป่าป่าไป เดาเอา <laughs> สะกดบ่ perfect ดอก เดาเอา เบิ่งทรงผมสีเจียงแดงอยู่ สระผมละผมบ่แห้งมื้อคืนนอนละอันทับผม เพิ่นเลยสีเอ้าก็เลยเป็นทรงผมไปเลย อากาศมื้อเช้านี่ฝนตก ฝนตกอัน สวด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 มาเอาสะดอก มื้อวานนี่ร้อนพี่น้องสามสิบกว่าพุ่นเด้อมื้อวานนี่ เมื่อวานสามสิบกว่า ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังแรงใจเนาะ ขอบคุณมากๆ ช่วงนี้อัน แดดดีอันพี่น้องทางสวิตเขาเจ้าไปเก็บอันสตรอเบอรี่ เขาเจ้ามีสวนสตรอเบอรี่ให้อันปลูกไว้หลายคนไปเก็บเอา เก็บแล้วก็มาสั่งกิโลจ้ะกิโลละเจ็ดเจ็ดเหรียญ อยากได้หลายเก็บหลายอยากได้หน่อยเก็บหน่อยพี่น้องเขาเจ้ามีสวน เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญกิโลหนึ่ง ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจเนาะเบิ่งก็จะไปเก็บสตรอเบอรี่ ปีนี้ฝนก็ดี แดดก็ดี อัน ฝนดีก็ได้กินหน่อไม้ปีนี้พี่น้องบ่ได้ซื้อหน่อไม้กินได้สาวกาฬสินธุ์ มีหน่อไม้อยู่ก่อนนึงก็เที่ยวไปเก็บโป่งดีดีไปย่ำใดใดย่ำนั้น จนว่ากินบ่ทันก็เลยเศร้าไปเก็บ เก็บมาต้มใหม่ๆนี่ต้มกินกับแจ่วนี่แซ่บเพราะว่าบ่บ่ค่อยขมพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นบ่ค่อยขม เสียงนกฮ้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงนกฮ้องพุ่นน่ะ อีแออีแออีแออยู่ <laughs> มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะวันพักผ่อนพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์วันพักผ่อนเนาะ ปวดข้อได้สาวกาฬสินธุ์ก็ได้ นั่งเบิ่งโทรศัพท์แล้วอันแงนข้อจั่งซี้ก็ ปวดข้อปวดนั่นอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่น้องแต่มือมือนี่จักสิเอาอิหยังมาไลฟ์สดจักสิเอาอิหยังมาเว้าสู่พี่น้องฟังบ่มี จักเอาคอนเทนต์อิหยังมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ลงแล้วจ้ะพี่น้องไปแล้วบ่มีคำสิเว้า